คุณเคยสงสัยไหมครับว่า ภายใต้ผืนน้ำที่เรียบเนียนราวกับกระจกของเขื่อนวชิราลงกรณ์ มีอะไรซ่อนอยู่ข้างล่างนั้น เมื่อความเจริญก้าวเข้ามา และสายน้ำเริ่มเอ่อล้น เมืองทั้งเมืองกลับต้องจมดิ่งลงสู่ก้นบึ้ง ทิ้งไว้เพียงยอดเจดีย์ที่โผล่พ้นน้ำเพื่อเตือนใจถึงอดีต วันนี้ Serene Station จะพาทุกคนล่องเรือไปยังอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อเปิดบันทึกลี้ลับของวัดวังวิเวการามหลังเก่า หรือที่รู้จักกันในนาม วัดจมน้ำ สถานที่ที่ความศรัทธายังคงส่องแสงอยู่ แม้ในที่ที่แสงอาทิตย์ส่องไม่ถึงครับ ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด การสร้างเขื่อนทำให้หมู่บ้านชาวมอญและวัดที่สร้างโดยหลวงพ่ออุตตมะ พระเกจิอาจารย์ผู้เป็นที่รัก ต้องถูกเวนคืนพื้นที่เพื่อเปลี่ยนเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ชาวบ้านต่างหลั่งน้ำตาขณะมองดูบ้านเรือนและอุโบสถ ค่อยๆหายไปใต้ผืนน้ำ แต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์คือ แม้เวลาจะผ่านไปนานหลายสิบปี โครงสร้างของวัดยังคงแข็งแรงอย่างไม่น่าเชื่อ กำแพงอิฐและลวดลายปูนปั้นยังคงเด่นชัด ราวกับมีพลังบางอย่าง คอยปกป้องมันไว้ นักประดาน้ำหลายคนเล่าตรงกันว่า เมื่อลงไปใต้น้ำในจุดที่อุโบสถตั้งอยู่ พวกเขาจะรู้สึกถึงความสงบที่หาจากที่ไหนไม่ได้ และบางครั้งก็เหมือนมีสายตาคู่หนึ่ง คอยเฝ้ามองดูจากมุมมืดของวิหารใต้ดิน ชาวบ้านริมน้ำเล่าว่า ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงและลมสงบนิ่ง มักจะได้ยินเสียงระฆังดังกังวานมาจากใต้น้ำ ทั้งที่ระฆังใบจริงถูกย้ายออกไปนานแล้ว ความเชื่อเรื่องพญานาคที่เฝ้าพิทักษ์วัดจึงเกิดขึ้น หลายคนเชื่อว่าเมืองบาดาลใต้สังขละบุรี คือที่พำนักของเหล่านาคราช ที่ศรัทธาในหลวงพ่ออุตตมะ พยานบุคคลหลายกลุ่มที่ล่องเรือผ่านจุดนี้ตอนดึกๆ เคยเห็นดวงไฟสีเขียวขนาดใหญ่ ลอยวนอยู่รอบยอดเจดีย์ที่จมน้ำ ก่อนจะมุดหายลงไปใต้ดินอย่างรวดเร็ว และใครก็ตามที่ไปอธิษฐานจิตที่หน้ายอดเจดีย์นั้น มักจะได้รับโชคลาภอย่างปาฏิหาริย์ โดยเฉพาะเรื่องการเงินและการค้าขายที่ติดขัด กลับลื่นไหลราวกับสายน้ำที่หล่อเลี้ยงเมืองนี้ครับ ทุกๆปีในช่วงฤดูแล้ง เมื่อระดับน้ำลดลงจนมองเห็นพื้นอุโบสถทั้งหมด ที่นี่จะกลายเป็นทางเดินสู่สวรรค์ ผู้คนจากทั่วทุกสารทิศจะเดินเข้าไปในวิหารที่ไร้หลังคาเพื่อกราบไหว้ขอพร มีเรื่องเล่าของนักธุรกิจคนหนึ่ง ที่กำลังจะล้มละลาย เขาเดินทางมาที่นี่และสัญญากับวิญญาณที่ดูแลวัดว่า หากรอดพ้นวิกฤต จะกลับมาบูรณะทางเดินที่ถูกทำลาย หลังจากนั้นไม่นาน กิจการของเขากลับมาพลิกฟื้นอย่างรวดเร็วราวกับมีปาฏิหาริย์ ความลับของวัดจมน้ำจึงไม่ใช่แค่ความหลอนหรือความสวยงาม แต่มันคือเรื่องของสัจจะและแรงอธิษฐาน ที่ส่งผ่านจากคนบนบกสู่ดวงวิญญาณใต้บาดาลครับ สังขละบุรีวันนี้อาจดูคึกคื้นด้วยนักท่องเที่ยว แต่ทุกครั้งที่เรามองลงไปในน้ำ ขอให้รำลึกเสมอว่า เบื้องล่างนั้นมีความทรงจำและหยาดน้ำตาของบรรพบุรุษซ่อนอยู่ ความลี้ลับของวัดจมน้ำคือการเตือนใจว่า สิ่งที่มองเห็นด้วยตาอาจหายไปตามกาลเวลา แต่สิ่งที่มองเห็นด้วยใจ จะอยู่ชั่วนิรันดร์ ขอบคุณที่ติดตาม Serene Station นะครับ คืนนี้ขอให้ความสงบของสายน้ำนำทางทุกคนไปสู่ฝันที่ดีและโชคลาภที่ปรารถนา ราตรีสวัสดิ์ครับ